นี่โอ้โหดูแก๊งหลังดิ เขาจะไปกินกาแฟกันนะคนดูเอาเรื่องว่ะผมก็เกิดอาการแก๊สนะครับก็ได้รื้อดูมีปัญหาคือสายน้ำมันแตก
อยากทำเครื่องเพิ่มความเร็วจัดสภาพติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับผม หรืออยากทำเครื่องสเต็ปไหนมีงบเท่าไหร่สามารถทักเข้ามาหาผมได้ฟรีสติกเกอร์ก็ทักที่เฟซผมได้เลยนะครับ ที่ไหนทำไม่จบผมรับจบให้ครับ อยากให้ทุกคนมีรถที่สมบูรณ์ขี่แล้วก็ไม่โดนหลอกด้วยก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับคุณดูวันนี้ก็อยู่ผม Plum racing นะครับวันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะวันนี้เราจะไปหากินกาแฟตอนเช้านะครับคือก็ไม่รู้ใครเขาสั่งเขาสอนนะครับตื่นตอน7 โมงคือกินกาแฟแต่เช้าคือประเด็นคือมึงเพิ่งตื่นแต่มึงจะกินกาแฟ นี่ก็จะมากับวันนี้จ๊อบเล็กกล้วยเขาเอาจิ้งหรีดคู่ใจมานะครับ ไม่ยอมเอาเวฟมานะ ไม่ใช่แล้วเวฟจ๊อบมันแบบมีปัญหาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วนี่โอ้โหดูแก๊งหลังดิ เขาจะไปกินกาแฟกันนะคนดูเอาเรื่องว่ะคือรถผมลูกเล็กๆไงเนี่ย นี่ โอ้รถผมลูกเล็กๆผมจะไปอันนี้ไงผม สู้ใครไม่ได้หรอก โอเคครับคุณดูเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทาง ไปกินกาแฟนะครับคุณดู ไปกับกลุ่มเวฟดีกว่าคุณดู เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง ไปก่อนรถ ไม่ไหววะคุณดู เนี่ยผมกลัวมันเบรกกระทันหันไง เวลาเบรกแล้วฝุ่นหลังเติมขึ้นมา รถมันถอยวะคุณดู รถมันถอยผมยังไม่ได้ไปจูนลิ้นบอลวาล์วไง น้ำมันแม่ง ออกลงหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าผมใส่เกียร์ไวไป เมื่อกี้ผมรู้สึกเลยอะเกียร์สี่แม่งแบบว่ารถแม่งถอยจัด รถถอย
หลังจากที่ผมซัดไปแล้วรถมันถอยนะผมก็รู้ได้เลยว่าการที่รถมันถอยเนี่ยมันต้องมีระบบเกี่ยวกับระบบน้ำมันแน่นอนคือรถมันแก๊กอะคุณดูเรายิ่งเปิดคันเร่งแล้วรถมันแก๊กรถมันถอยอะคือมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับระบบน้ำมันเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นเพราะ E85 เก่าในถังแต่ผมว่ามันไม่ใช่เพราะผมเคยขี่ E85 เก่าอะมันก็ไม่เป็นหนักขนาดนี้แสดงว่ามันต้องเป็นเกี่ยวอะไรกับที่เป็นพวกสายน้ำมันแน่นอนเลยทีนี้ผมก็เลยต้องขี่ไต่ไปเรื่อยๆครับเพราะว่ารถเราพอเปิดคันเร่งสุดๆ ยิ่งเปิดคันเร่งรถยิ่งเหมือนจะหลับลงเรื่อยๆครับผมก็เลยต้องขี่ไต่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงดิฟที่เครื่องบินนั่นเองนะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันต่อว่าที่เครื่องบินจะไปเจออะไรไหมไป
โอ้เป็นฝูงผึ้งเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหน่อยทิศ แบบพอผมตันขึ้นไปโอ้โหรถแม่งถอยงงเลย ไม่รู้น้ำมันไอ้นี่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะไอ้มันมีน้ำมันเก่าค้างสายอ่ะ แบบว่ามันจุดระเบิดไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เกี่ยวนะน้ำมันเก่าอ่ะ ต้อง ไม่รู้เลย แต่รู้ว่ามันเปิดคันเร่งแล้วรถมันไม่ไหลอ่ะ เปิดคันเร่งแล้วรถมันแบบว่าถอยลงแบบ เปิดเกียร์สามรถผมแม่ง1 2 3รถแม่งยังเดินเลยพอเข้าวันนี้รถแม่งเลิกเดิน เนี่ย เฉยเร่งหมดไม่ได้ ตอนนี้เราก็มาถึงกาแฟแล้วจอดไหนดีอะจ็อบเรซซิ่ง จอดไหนอะ ห่วยตกใจ ไปเครื่องบินเดี๋ยว ตอนนี้เราก็มาถึงกาแฟที่เรียบร้อยนะคนดูหลังจากที่เพิ่งตื่นนอนนะก็ทำให้เราคิดได้ว่าเพิ่งตื่นนอนจะกินกาแฟเพื่อ นะนี่คือรถผมก็เกิดอาการแก๊สนะครับก็ได้รื้อดูมีปัญหาคือสายน้ำมันแตกตอนนี้ก็ได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะซ่อมไปนิดหน่อยแล้วแหละให้น้ำมันมันรั่วน้อยที่สุดนะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าขากลับมันจะขี่เป็นไงก็ สูงกลุ่มใหญ่กลับแล้วอ่ะใช้เวลาทำรถอยู่พักหนึ่งอ่ะ ดู เป็นภาระเฉยเลยเดี๋ยวกลับบ้านไปต้องไปเปลี่ยนสายมันเพราะว่าสายมันเนี่ยมันโดน E85 กัดแล้วทีนี้มันก็ สายมันบวมอ่ะมันโดนกัดมา 2-3 ปีแล้วโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปขี่รถต่อ เป็นภาระ โอเคนะคุณโดนนี้เราก็หลังกลับจากที่กลับมาจากทริปนะก็ รถมีอาการสายน้ำมันนะเนี่ยก็มาใกล้ๆสายมันเนี่ยผมมาใช้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วแหละ ก็ตั้งแต่ได้เดวิลมาอันนี้คือสายมันติดมากับเดวิล ก็มันกรอบมันเปื่อยหมดละทีนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสายน้ำมันใหม่นะก็มาดูเปลี่ยนสายใหม่เส้นสีขาวเลย เปลี่ยนสายน้ำมันใหม่เส้นขาวจั๊วตอนแรกน้ำมันเนี่ยมันรั่วออกทางนี้นะครับแล้วคือทีเนี้ยตอนที่ว่าผมบอกอะในคลิปอะที่ว่ารถมันแก๊สอะคือคนดูได้ป่าวว่าแบบว่าพอรถมันรอบสูงอะน้ำมันเนี่ยที่มันจะดันเข้าท่อเนี้ยเข้าท่อร่วมอะ เข้าท่อร่วมไปลงที่หัวฉีดแต่ทีเนี้ยด้วยความที่น้ำมันอะมันไหลออกรูนี้ไงมันก็เลยไม่มีแรงดันนะครับทำให้รถน้ำมันไม่พอแล้วมันแก๊สพอตรงเนี้ยไม่มีน้ำมันไปจุดระเบิดอะมันความร้อนสะสมก็ทำให้ฉีดน้ำมันเครื่อง เนี่ยไปทั่วรถเลอะทั้งคันเลย ผมก็เลยทำการเปลี่ยนสายอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทา เพราะว่าเหมือนมีอากาศรั่วเขาเรียกว่าไงนะ แลบอะอากาศแลบอากาศแลบ แล้วก็ ผมก็เลยเอาสายน้ำมันเก่าเนี่ยมาทำเป็นระบายไอนะครับแล้วก็เจาะระบายไอเพิ่ม1ตัวนะคนดูก็จะประมาณนี้เดี๋ยวก็ขอแก้ตัวในทริปหน้าแล้วกันทริปนี้คือ มันไม่มีใครรู้อะคนดูเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าผมรู้ล่วงหน้าว่ารถมันจะเป็นอย่างนี้ผมก็เอาไปเช็คก่อนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้เราไม่รู้หรอกว่ารถมันจะเป็นอะไรก็ไปเป็นอย่างนี้ว่าประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปรอทริปหน้าเดี๋ยวไปวิ่งให้ดูใหม่แต่ก็เห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่ารถแม่งเปิดแรงจริงแบบป๊าดอยู่ท้ายสุดขึ้นหัวแป๊บเดียวอ่ะก็จะประมาณนี้แหละก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปต่อไปหรือใครอยากไปที่ผมก็ติดตามผมได้ที่เฟซนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ไปแล้วบ๊ายบาย